วันนี้ป้าพรจะผัดข้าว ผัดข้าวกุ้งสดค่ะ อันดับแรกเดี๋ยวเราตั้งน้ำ เกลือหน่อยค่ะ น้ำเดือดดีแล้วนะคะ ร้อนดีแล้วเราก็เอากุ้งลงไปค่ะ แค่พอสะดุ้งสะดุ้งให้กุ้งตัว ตึงสักหน่อยเท่านั้นนะคะ
Okay.
เวลาผัดเราจะไม่เหี่ยว ตั้งกระทะนะคะ เดี๋ยวเตรียมให้กระทะร้อนใส่น้ำมันค่ะ ไม่ต้องเยอะค่ะ เดี๋ยวกินเข้าไปแล้ว เป็นอันตรายใส่น้อยเดียวนะคะ ใส่หอมกระเทียมลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวให้หอมกระเทียมออกกลิ่นหน่อย พอเริ่มเหลืองพอหอมดีแล้วไม่ต้องรอไหม้นะคะ ใส่ก่อนเลยค่ะ ใส่ไข่ตามไปเลยค่ะ วันนี้ใช้ไข่ไก่นะคะ ไข่เป็ดค่ะโทษที น้ำมันอีกนิดนึงค่ะ รู้สึกว่าจะติดกระทะ เบาไฟไปนิดนึงค่ะ ไฟกลางๆพอ ผัดเข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวเราก็ปรุงเครื่องเลยค่ะ อะไรใส่ก่อนดีคะ ซอสเห็ดหอมค่ะ สักหน่อยนึง อ่ะ โอเคค่ะ ซอสแม่ครัวค่ะ ซอสแม่ครัวสามแม่ครัวค่ะ อันนี้ก็มุกกี้ค่ะ ซอสฝาเขียวนะคะ หน่อยนึง แล้วก็พริกไทยใส่ไปเลย อันนี้เราไม่มีรสดีค่ะ ใช้ชูรสก็ได้รสดีก็ได้ ใช้อย่างเดียว อย่าใช้สองอย่างเลย เดี๋ยวจะอร่อยมากเกิน ใส่ครบทุกอย่างแล้วน้ำตาลหน่อยค่ะ แต่งสีสันด้วย ด้วย ด้วย ด้วยอะไรเอ่ย ด้วยแครอทสักหน่อยค่ะ วันนี้ใหญ่ไปหน่อยค่ะ แครอทนะคะ นี่เราก็เอากุ้งใส่ไปเลยค่ะ ที่เราลวกน้ำไปแล้วสะดุ้งแล้วนะ กุ้งใส่เลยค่ะ เราไม่มี จะไปขอมา เนี่ยค่ะ นิดหน่อย นะคะ อ่าเนี่ยเราเสร็จแล้วค่ะนะคะ ผัดข้าว ผัดกุ้งค่ะ ผัดข้าวกับกุ้งนะคะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้แหละค่ะ เนี่ยเสร็จแล้ว ข้าวเสร็จแล้วนะคะ อ่าเราจะเรียงแตงฟ้าหน่อยค่ะ แตงฟ้าเพื่อความสวยงามนะคะ สวยหรือเปล่าก็ไม่รู้ค่ะ อ่าโอเค เรียงได้แค่นี้ แล้วก็มีผักชีค่ะ ผักชีโรยหน้าหน่อยนึง ผักชีมีแค่นี้เองค่ะ ผักชีก็มีน้อยด้วยนะคะ ไม่มีอะไรจะแต่งหน้า อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาข้าวผัดกุ้งก็เป็นแบบนี้นะคะ